นี่ค่ะ เราสั่งเมนูมาใหม่ Osmanthus อูหลง Tea with Bird's Nest นี่ที่เขาใช้แบรนด์หนึ่งขวด อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้านะคะถุงผ้าแบรนด์ค่ะ แบรนด์นก หรือชาออสแมนตัส มีการกรองชาหนึ่งรอบ โอ้ น่ารักจัง นี่ น่ารักมาก ถุงแดงด้วยแบบซองอั่งเปา ชาอู่หลงหอมหมื่นลี้ รังนกแท้ วู้ รังนกจริง สุดยอด นี่ค่ะ ซื้อถุงผ้า ไม่ใช่ ซื้อน้ำแถมถุงผ้านะคะ Happy Chinese New Year อืม หวานน้อยอร่อยมาก ข้างล่างคือรังนกจริงๆ ชาหอมหมื่นลี้หอมมาก ไปลองกันนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท